ลงโทษจำคุกสามปีค่ะ
สำหรับการเข้ารับฟังข้อกล่าวหาของนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพนะคะทางด้านอธิบดี ดี เอส ไอ นายธริศเพ็งดิตก็บอกว่ากระบวนการขั้นตอนข้อกล่าวหาค่อนข้างจะมีรายละเอียดมากทั้งสองท่านคงจะไม่ได้ให้การทันทีแต่ว่าคงจะกลับไปดูข้อต่อสู้ก่อนแล้วก็มานัดให้การกันภายหลังขณะที่พนักงานสอบสวนเองนะคะก็จะยื่นคำร้องนะคะ บอกว่าสี่เงื่อนไขปล่อยตัวชั่วคราวมีอะไรบ้างโดยไม่นำตัวไปฝากขังต่อศาลค่ะเราจะมาปิดท้ายช่วงนี้ด้วยภาพบรรยากาศของน้ำตกสวยๆในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ที่เตรียมจะเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ค่ะ นั่นก็คือที่น้ำตกขาอ่อนหรือว่าน้ำตกทับมอนนะคะเจ้าหน้าที่หน่วยพิทักษ์น้ำตกขาอ่อนพาเจ้าหน้าที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เดินสำรวจบริเวณน้ำตกขาอ่อนหรือน้ำตกทับมอนและสภาพแวดล้อมทางธรรมชาติบริเวณเทือกเขาตะนาวศรีในพื้นที่ตำบลชัยเกษมอำเภอบางสะพานเพื่อเตรียมจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงนิเวศแห่งใหม่ของจังหวัดเนื่องจากอยู่ห่างจากถนนเพชรเกษมเพียงสิบห้ากิโลเมตรค่ะ น้ำตกแห่งนี้มีจำนวนชั้นลดหลั่นกันลงมาถึงเก้าชั้นแล้วก็มีน้ำไหลเย็นตลอดทั้งปีแต่จะมีความสวยงามมากที่สุดในช่วงปลายฝนต้นหนาวนี่แหละค่ะเพราะว่ามีต้นไม้น้อยใหญ่ขึ้นปกคลุมผืนป่าจนร่มรื่นและนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวน้ำตกก็ยังสามารถแวะเที่ยวชมทิวทัศน์บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านมรสวบและอ่างเก็บน้ำบ้านหนองบอนได้อีกด้วยค่ะ